เน้นโจมตีแล้วกันนะ อัตราคลิก็อันเดิม โอเค แล้วก็เซิร์ฟล่าง เพราะว่าลิซ่ามันเหมือนมันเน้นเรื่องของเวทโจมตีอะไม่ใช่เวทเวทฟื้นฟู โอเค หกสอง หกสี่โอเค อัตราคลิเป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็โจมตีเพิ่มขึ้น เจ็ด หน่วยสำหรับหน้ากาก artifact ของลิซ่า โอเค ครบ หกสี่หมดแล้วใช่ไหม โอเค อ้อ มีดอกไม้ โอเค ดอกไม้ มูดอกไม้ยังแบบว่าอยู่ล่างๆอยู่เลยเหรอ ขอดูแป๊บนึง โอเค เขาเรียงกันตามคุณภาพจริงๆ แต่ว่าไอ้ถ้าเป็น Berserker Rose คือดอกไม้ อ่า เซตเดียวกันมันก็จะต่างกันไม่มากนะ สามดาว ก็เลย เอ่อ เน้นที่มันเหมาะสมกับตัวละครก็คือชำนาญธาตุบวก สิบเอ็ด หน่วยนะครับ โอเค ดอกไม้มันเน้นเรื่องของพลังชีวิตอยู่แล้วทั้งหมด โอเค มา ถูกแล้วที่เราใส่อยู่ อยู่สักหน่อยฮะ <laughs> เห็นมีตัวเลือกเยอะ โอเค เติมพลัง บวกสอง เออ มอร่าหมดอีกแล้ว ทำไมมอร่ามันหมดเร็วอย่างงี้ โอเค บวกสองนะ ก็ พลังชีวิตบวก หกร้อยเจ็ดสิบสี่ นะ ชำนาญธาตุบวก สิบเอ็ด หน่วย เย่ ก็เพื่อความแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเอง มารับรางวัล quest ของ บี พี หน่อยนะ quest ประจำวัน login เกม โอเค แล้วก็ quest ในสัปดาห์ สะสมการใช้ ห้าแสนมอร่า โห เราใช้ไป ห้าแสน มอร่าเหรอ ดีมาก เกเลเวล บี พี เป็น สิบสี่ ดีมาก ได้อะไร ใบเวล เย่ ใบเวล สามดาวเอง หกใบ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไร แล้วก็มีตกใจที่คู่มือผจญภัยด้วยนะ สำรวจตอนที่หกนะ แปดทับสิบสอง ปลดผนึกวิหารแห่งห้วงลึก ห้าแห่ง ว้าว อู้ ได้มอร่ามา สามหมื่น เย้ ดีมาก กำลังหามอร่าอยู่พอดี เกเก้าทับสิบสองแล้วครับขึ้นหน้าออกสำรวจตอนที่หก เนี่ยกำลังจะไปนะทำเรื่องของเลไลใช่ไหม บลอสซัมที่เป็นดอกไม้แห่งความมั่งคั่ง เจอตรงนี้ครับ เห็นไกลๆไหมตรงนั้น เป็นกล่องไป เอาข้างทางเจออีก โอ้ น้ำ น้ำช่วยได้ใช่ไหม นี่แน่อ้าว พระเจ้า มี โอเคครับ ช่วยได้ น้ำช่วยได้แต่ ทำไมมันช้าจังเลย แต่ก็เร็วนะ เออคือต้องแบบว่า โอเค กดรัวๆ โอเค เจอกล่อง <laughs> ตกซอก เขาตรงนี้ ทางตะวันตกของดาดาวปากอสนะ แล้วก็ตะวันตกของจุด teleport ด้วยเช่นกัน ดาวกล่องต่อ โอเค มันก็มีลมใช่ไหม ลมอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ใช้พระเอก เปิดลมขึ้นมาแล้วก็ ก็ง่ายๆ เหมือนเช่นเคย มันมีนั่นแหละพลังลมให้เราเก็บไง อนุธาตุเรียกอนุธาตุ โอเค ตะวันตก เฉียงเหนือหน่อยๆของดาวดาวปากอสนะ ตรงตะวันตกของจุด teleport โอเค ไปดอกไม้แห่งความมั่งคั่งต่อ มา โอเค ธนูนั่นน่ารำคาญ ธนูก่อน โอเค พลังธาตุลม โย โอเค วาบาร่า เก็บชุ่มไหมจ๊ะ โอเค แล้วก็ลิซ่า อันติ
Try not to enjoy this too much.
ไฟฟ้า พระเอก ลม พลังธาตุลม โอ้โห กระจุยกระจาย โอเค มีล็อตใหม่มา มา เข้ามาในวงล้อ โอเค มา ดาบแสงโนเอล
Steady as stone.
โอเค ชาร์จ หมุนตัวมั่ง เย่ แรงใช้ได้ โอเค อันติลม จะช่วยได้ไหมเนี่ย เออ ไปได้อยู่เหมือนกัน แต่อันติลมมัน มันอัปเกรดมาเลเวลห้าไง แรงขึ้นเยอะ เอลิซ่า
Come a little closer.
วง
You're in for a little.
ก้อนธาตุ โอเค แล้วก็ลม พลังธาตุลม เรียบร้อย สุดยอด การท้าทายเสร็จสิ้น เก็บ ดรอปก่อน ป้า เปิดกล่อง สองหมื่นแปด มอล่า เสีย เรซินไป ยี่สิบ ก็ไม่ต้องบอกแผนที่นะ เพราะว่ามันนำทางจากไอตัวคู่มือมักผจญภัยอยู่แล้วนะ ก็ ใช่ไหม เพราะว่าแต่ละ คนไม่เหมือนกันแน่เลย เพราะว่ามันจะกระจายแบบว่าไปแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ นี่ตอนนี้อยู่ที่ อ่า อะไรนะ นี่ฮะ พอเราเราเลือกปราบปรามปุ๊บก็นำทางได้อยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยที่เราเลือกอยู่ ตั้งแต่แรกนะ ตอนนี้อยู่ที่ดาวดาวปลากอชนั่นเอง กระจายอยู่ทั่วโลก แล้วแต่ ของเพื่อนๆว่าจะเป็นไปที่ไหน โอเค มาอีกแล้ว ลุยจนกว่าเรซินจะหมด
I'll catch up.
แลกกัน ไม่นึกว่าสาวใช้จะเป็นแบบสายแทง โอเค พลังธาตุลมกระจาย สายฟ้า
My. Come a little closer.
โอ้ เต็มไปหมด เออจะขึ้นไปต้นไม้ทำไม เมื่อกี้ มีสลาม โอ้ยโอ้ยจะล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง โอเค อันตีเติมพลัง เกสลามก็ต้องใช้น้ำ พลังธาตุลมกระจาย โอ้ไอ้ธนูนี่น่ารำคาญเสียจริง ที่มาเซตาเกตมาด้วยโอเค อ่ะนี่มันเป็นตัว รอบนอกนี่นะเอามาใหม่แล้วโอเค ลัง โอเคเรียกสลามมาด้วยเลย โอเคอันติลม ธนูนี่แน่นี่แน่ นี่แน่พระเอกเราแรงกว่าแล้ว พันเบาๆ ก็ตายอย่างรวดเร็ว เย่การแข่งขันเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นยี่สิบอันแลกกับ สองหมื่นแปดพัน มอล่าเก็บของดอก ถ้ามีเรื่องไงนะ อ่าของสักการะสัญลักษณ์อยู่ตรงนั้น ไปเอา อยู่ข้างล่างใช่ไหม อยู่ตรงลมนั้นหรือเปล่า โอ้โหโอ้มันอยู่สูง อ๋อ เย่ดีมากเย่ล่วงมา อ่าได้แล้วนะ สวยงาม อยู่จุดนี้นะ ตะวันตกของ Falcon Cross ตะวันตกเฉียงเหนือของ Dungeon Temple of the Lion โอเค ทางใต้ของ Windice ลุยต่อ สัมผัสจุดเปิดของเลไลมาตัวเวทพอดี มาพลังด้านลมกระจายโอเคลิซ่าอันติ
Try not to enjoy this too much.
เฮ้ยคุ้มไหมเนี่ย ใช้กับตัวเดียวโอเคลมด้วยเลย เปียกชุ่มผสมกันกับไฟฟ้า มาเยอะโอเค
As a good night should.
ดาบอันติ แสงกับแสงหินของโนเอล
I must leave no stone unturned.
ชาร์จหมุนตัวโอเคต้องใช้ไฟฟ้าสำหรับเวทน้ำใช่ไหมโอ้ยอย่าเพิ่งซี่มีฟองฟอง
You've been a naughty boy.
โอเค ไปชาร์จชาร์จชาร์จของอ่า อาร์ สองชาร์จของ <laughs> ลิซ่ารู้สึกมันไม่ถูก อ่าก็แล้วนะ ขาดจังหวะได้ง่ายแล้วนะ
You're in for a little shock.
ดูสิเย่ดีมากแสดงว่าเราต้องขึ้นกับเวลด้วยใช่ไหมโอเคมาเกาะแตกแล้วเราต้องใช้พระเอก มีกลุ่มคิดที่เข้าพันสี่สิบสามเลยนะเมื่อกี้ เรียบร้อย อันนั้นคือมอนข้างนอกนะ ไม่มีกล่อง โอเคโอเค เรซินยี่สิบอันเอาไปเลย แลกกับ สองหมื่นแปดมอล่า ไหนแล้วก็ฆ่าเลยละกัน โอเค ไม่เอาอะตัวที่ไม่เกี่ยวข้อง โอ้โหมุมนี้วิวนี้สวยฮะ นั่นมันแสงอยู่ตรงนู้นโอเค ตอนนี้เราอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะวินไตรส์ ฮ่ามันก็เลื่อนไปต่อที่สปริงเวลนะป่ะวาร์ปเลย ทางทิศใต้มีแบบว่า dungeon รอการค้นพบด้วยของสปริงเวล ไงมีซีรีอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็มีน้ำตกโอเคไป เอาซีรีด้วยแล้วก็เปิด dungeon ด้วย โอ้ฝนตก เปียกชุ่มกันไปเลยทีเดียว เกียร์ที่ก็คงปีนไปตรงๆนี่แหละเพราะว่าน่าจะมี จุดพักเยอะ ซีรีหนีเลย ก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ทิศใต้ของสปริงเวล แล้วก็ทิศใต้ของ teleport ด้วย มีมัตสึทาเกะ ว่ามีกล่องที่ยังไม่หาแถวนี้เหรอตัวสปริงเวลหรือมัน spawn ใหม่ โอเคโอเคท่านอยู่ตรงนี้ อ่าใส่เส้นคอนเสิร์ตด้วยนะสายน้ำที่ชี้นำ ซีรีใช่ไหมเกี่ยวซีรี Exquisite Shade อ่า อ่าดันคือตรงนี้พอดีโอเคดีมากมันมาถึง ดันให้เราเลยนะหุบเขาเป็นการลืมเลื่อน โอ้โหมันอยู่ในซอกเขาตรงนี้ เวลเท่าไหร่ดูซิ สามแปดโอ้โหถือว่าเป็นดันเวลสูงกันนะในเจ้แห่งการพัฒนาดินแดนนิทรา แนะนำ ธาตุไฟนะ ไฟกับไฟฟ้า แต่มีโอกาสได้รับ เงินกับเป็นชิป อี พี แล้วก็นี่ไง Freedom อะไรนะที่เราหาอยู่ปะ ไม่ใช่นี่ Teaching of ประหลาดต้องที่ต้องการคือ Freedom นะ งั้น ไม่เอายังไม่เข้า มาจัดการเรื่องกล่องกันเลย แต่ก่อนหน้านั้นมี เมดอยู่ตรงนี้ ต้องจัดการเมดนี่นะนี่นะ โอเคพลังลม กระจาย อันติด้วยเลยนี่นะอันติลม โอเคโล่เหรอ ใช้สองมือกำจัดโล่ไหม
To me.
ผมว่าใช้เวทสายฟ้าดีกว่า มา นี่แน่เจอชาร์จพลังไฟฟ้า โอ้ยหลบ อันติสายฟ้า
Surrender and be gentle.
แล้วก็น้ำด้วยเลย ผสมกันระหว่างน้ำกับสายฟ้าตายอย่างรวดเร็ว แก้กล่องเปิดแล้วดีมาก ยังมีอะไรบ้าง มันมีตัวหลงเหลืออยู่แต่เปิด กล่องได้เรียบร้อยแล้วโอ้มีดอกตรงนี้ตุง โอเว่นะ ช่างมัน เอ้ยไม่ใช่ธนูแต่ไม่มีกล่องโอเคไม่เกี่ยวข้องไม่เอา ใกล้ตรงจุดนี้นะใกล้ๆกับกล่องเมื่อกี้แหละ เฮ้ย เข้ามาลึก ก็คือมีแค่คริสตัลอย่างเงี้ยหรอ โอเคก็คือมีฟาร์มคริสตัลได้ หรือว่ามีทางไปต่อ นี่อ๋อนี่ไงมีกล่องอย่างนี้ โอ้เย่นั่นไง ไปเลย หินก็ต้องเจอกับโนเอล
I must leave no stone unturned.
ชาร์จหมุนตัว โอเคแล้วก็ พลังธาตุลมกระจาย เจตะให้ตายเป็นตัวตัวไม่งั้นเดี๋ยวมันฟื้นฟื้นเกาะ เจกล่องเรียบร้อย ดีมาก ว้าว งามข้างนอกก็มีกล่องข้างตรงนี้ก็มีกล่องนะ โอเคอยู่ตรงนี้แล้วก็มีคริสตัลเลยพวกนี้เยอะเลยแร่ไฟฟ้าตรงทางเหนือของดากอนสปายแล้วก็ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสปริงเวลนะครับ แล้วก็ทางตะวันออกของหุบเขาแห่งความทรงจำดันเจียนนั่นเอง เสาแห่งการท้าทายตรงนี้นะ สามสิบวิ ทำอะไรอ่ะไปหยิบสมบัติให้ได้ อยู่ไหนอ่ะ ทางไหนก็ไม่บอก แล้วมันทางไหนล่ะเนี่ย เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะว่ามันคือทางไหน แล้วก็ตัดภาพมาที่ครั้งที่น่าจะโอเคเลย เจอแล้วนะ อยู่ด้านนู้นนะ ตรงใกล้จุด teleport ตรงข้างหน้านู้น จริงๆมันบอกแหละ แต่ไม่รู้ครั้งแรกที่ผมไปเริ่มเนี่ยไม่เห็นมันบอก แต่ว่าครั้งหลังมันบอกนะครับ อยู่ตรงนี้ทางทิศใต้ของสปริงเวลที่เป็นเสาท้าทาย นู่น ที่ไปครับ ยี่สิบวิเอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เปิดได้แล้ว โอเค การท้าทายเรียบเสร็จเซลเฮ้ยอยู่ตรงจุด teleport เลยอะ warp มาไม่ได้ด้วยนะ ต้องวิ่งมาเองนะ ถ้า warp แล้วมันการท้าทายล้มเหลว โอเค อ่า บี พี มีอะไรมาใหม่ในวันนี้เก็บแร่สิบอัน เออ ไอพวกเก็บแร่หรือของตามทางที่อยู่ตามโลกกว้างเนี่ย ก็คือผมเก็บหลังไมค์เลยนะ ทุกอย่างทุกประการทั้งแร่ทั้งอะไรที่เป็นแบบทั่วๆไปอ่ะ sweet flower แต่ถ้าเป็นของที่รู้สึกหายากอะไรเงี้ย ผมก็จะตัดภาพกลับมานะ อยู่หน้าไมค์ แต่ถ้าเป็นของทั่วๆไปก็ผมก็เก็บไปเรื่อยเปื่อยนะ ตามที่ผมผ่านทางนั่นเองนะ ตามนี้ โอเคครับ เอาอย่างนี้ พอดีผมจะฟาร์มมอร่าใช่ไหม ฟาร์มเงิน ก็ตอนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเจ็ด มอร่านะ แล้วผมก็จะทำหลังไมค์นะ ในเรื่องของดอกไม้แห่งความมั่งคั่งนะ ก็คืออันนั้นใช่ไหม ไปเรื่อยๆครับ หลังไมค์แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปทีเดียวว่าตอนสุดท้ายแล้วมีเงินเพิ่มเท่าไหร่นะ ตามนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะ ตัดภาพไปไปมาแต่เดี๋ยวก่อนอยู่ดีก็เข้าตัวนะโอเค ก็ได้ของมานิดหน่อยๆไม่สำเร็จแล้วเนี่ยเก็บกล่องสมบัติ โอ้อ๋อ ต้องขึ้นด้วยลมทันไหมเนี่ยโอเค สังเกตเรื่องลมยากกัน เฮ้ย เย้ทัน โอ้ เกือบไม่ทันนะ โอเค จุด อยู่แถวนี้ฮะ ตรงตะวันออกเฉียงใต้ของวูเวนดอม ตะวันตกของสปริงเวล แต่เมื่อกี้เห็นกล่องอยู่ข้างบนผานี้ด้วยนะ อ่ะ แล้วก็มีของสักการะด้วย โอเค แต่แต่แท่นท้าทาย แท่นท้าทาย อยู่ด้านโน้นใช่ไหม คือต้องโดดออกมาเลยอะตอนแรกนึกว่าลมอยู่ใกล้ๆแล้วที่ที่แท่นไม่ใช่ โอเคแท่นน่าอยู่แถวๆนี้แหละ ประมาณนี้แหละก็ใกล้ๆกัน ก็เดี๋ยวผมขึ้นผาก่อน โดยไปที่รูปปั้นตรงนี้แล้วไปเอาของสักการะกับกล่องตรงผา อ้าวมาถึงก็เจอไอ้ ตัวสลาม โอเคตายเลยอย่างรวดเร็ว หาตรงนี้นะครับ ตะวันตกของสปริงเวลทางใต้ของวูเวนดอม แล้วก็ลงไปเอาของสักการะ รีบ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 ใต้ผาโอ้มีกล่องนั้นด้วย เกณฑ์ดีเลยทำทีเดียว อุ้ยเกือบตกตายโอเคลุย เหมือนว่าจะไม่ยากไม่เย็น ฟันไม่กี่ทีเรียบร้อย โอเคกล่อง เปิด Exquisite Chest นะจุดใกล้ๆกันนะตรงผาใต้ผานั่นเอง โอเค ไปฟาร์ม ดอกไม้แห่งความมั่งคั่งเงินต่อ โอเคใช้เรซินจนได้ quest ประจำวันของ บี พี นะ ใช้สะสมการใช้ Original Resin หนึ่งร้อยห้าสิบแต้ม โอเค ตอนนี้ อ่า Original Resin เหลือห้านะใช่ไหมจากหน้าจอ นี่แหละคู่มือบันทึกมันบอกว่าห้าทับ หนึ่งร้อยยี่สิบเสร็จแล้วถ้าใช้ ไอ้ฟาจายเรซินก็กลัวจะเปลืองนะก็เอาพักไว้เท่านี้ตอนนี้ก็คือก็ ทำมาไม่น่านานนะก็ ก็ได้มาเยอะอยู่ อยู่ที่สอง ล้านหกแสนเอ้ยไม่ใช่สองล้านสองหกสองแสนหกหมื่นแปดพันนะห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะจากแสนสองใช่ไหมก็ถือว่าเยอะนะครับก็ทำไม่กี่ ไม่กี่ครั้งนะน่าจะสามสี่ครั้งจากที่เมื่อกี้ที่ผมบอกจะไปหลังไมค์ เวลกันได้แล้วใช่ไหม
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
โอเค สี่เก้าไปก่อนนะ แล้วก็ใช้ใบเล็กๆ โอเค ใบเดียวก็เต็มเลย เกิน โอ้ เกินมาสี่พันสองเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวสู้ ไปเรื่อยๆ
La da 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 da
จะ เอาจาก
da da da.
โลกกว้างแล้วกันนะ เสียงเธอ เสียงดังเหลือเกิน แป๊บนึงนะ โอเค ไปที่ ลิซ่า โอเค เวลสี่สาม กดรัวๆเองที่จริงน่ากดค้างแล้วน่าจะไปแบบ เยอะๆไปเลยนะ เร็วๆโอ้ยแปดสิบหก แปดสิบเอ็ดใบเนี่ยอาศัย ใกล้เต็มแล้ว โอเค เกินมาพันหน่วย โอเค เอาไปเลย อ่า เวลห้าสิบแล้วลิซ่านะ เริ่มชอบใจลิซ่ามันเป็นระยะ ก็ระยะกลาง แล้วก็ทำศัตรูที่อยู่สูงได้นะ แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างจะมีไฟฟ้า ไฟฟ้ามันค่อนข้างจะ เข้ากับน้ำกับลม ทุกสิ่ง น้ำแข็งไฟ เข้ากันได้ทุกสิ่งเลยที่เป็นปฏิกิริยาธาตุนะ โอเค พลังชีวิตตอนนี้สูงสุดที่ แปดพัน นะ โจมตี สามร้อยแปดสิบแปด ป้องกัน สาม สามหนึ่ง นะ ที่เป็นพื้นฐาน ของเลเวลห้าสิบ ลิซ่า เย่ ยังมีเงินเหลืออยู่ก็มาเสริมพลังอาวุธให้กับลิซ่าเลยทีเดียวเลยนะ โอเค ช่องเต็มแล้ว ก็เลือกอัตโนมัติแล้ว โอเค แล้วก็เสริมพลังเลย วัตถุดิบไม่เกินสองดาว อุ้ย เกินมา พันแปด เอาไปเลยแล้วกัน พันแปด ก็ไม่น่าจะเยอะ ไป โอเค เลเวลสี่สิบแล้วนะ โจมตีพื้นฐานเป็น สองร้อยห้า แล้วก็พลังชีวิต เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากอาวุธนี้นะ สี่ดาว โอเค เลื่อนขั้นต่อไป เยต้องใช้ Misfield Mercury Elixir โอเค ก็ได้จากการสร้าง อ่า ได้จากเล่นแร่แปรธาตุ อ่า โอเค ไปทำเลยดีไหม ไหนๆก็ไหนๆละ เล่นแร่แปรธาตุที่ไหนอะ ที่ไหนก็ได้นะ โอเค ไปมอนสเตอร์ คิดอะไรออกตรงนี้ก็คือทำเลยนะ ไม่อยากคิดอะไรมากซับซ้อนเกิน แล้วก็ไปสู่จุดหมายเหมือนกัน โอเค ไป ต้องใช้ไอ้ Mistfield Lead Elixir เราถึงจะทำ Mistfield Lead Mistfield Mercury Elixir ได้นะ ก็ต้องรู้สึกว่าร้านของที่ระลึกของลีลีเย่เนี่ยคือเราก็ซื้อจนครบแล้วไง มันยังไม่กู้คืนมานะ มันอาจจะต้องต่อสัปดาห์หรือเปล่า อันนี้ต้องไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องสังเกตก่อน เพราะตอนนี้ซื้อที่ผ่านมาล่าสุดคือยังไม่ถึงสัปดาห์นะ ต่อไปคือ dungeon ที่ให้ตัวนี้ก็คือ dungeon แห่งการต่อสู้เมืองโบราณแห่งเสียงสายฟ้า แต่ดูก่อนว่า เอ๊ะไอตัวที่เราจะใช้เนี่ยคือ Mistfield Mercury Elixir จริงหรือเปล่า ใช่นะ เออ แล้วก็ดันเดียวกันด้วย เออ ไปเลย อ้าว ดันนี้เจียนนี้ยังไม่เปิด แสดงว่าเราต้องไปหาก่อนใช่ไหม เมืองโบราณเสียงสายฟ้า